มาเล่าซ้ำ ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่34เอกสารฉบับนี้ ผมไปคัดสำเนาที่ กรมศิลปากรที่หอจดหมายเหตุมาว่า หลวงกะละไมนฤมิตเนี่ยมีตัวตนจริง วงเล็บว่าเหลี่ยม อายุ72ปี ถึงแก่กรรม ปี 2460 ถ้านำอายุของท่านมาหักลบ ท่านจะเกิดปี 2388 ซึ่งก็เกิดในสมัย รัชกาลที่ 4 และสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเรา และในเหลี่ยมนี้เองแหละ ที่ปฏิสัมพันธ์กับ หลวงปู่ ใช้เวลา intersect กันอยู่ นานพอสมควร ตั้งแต่ในเหลี่ยมเป็นวัยหนุ่ม ก็ได้เริ่มแกะบล็อกพระ สมเด็จวัดระฆังด้วยหินสบู่เขาชะโงก เพียงคนเดียว ตามที่บรรพบุรุษเล่ามาให้ทายาทคนสุดท้ายฟัง ดังนั้น บล็อกพระสมเด็จวัดระฆังเกิด จากฝีมือนายเหลี่ยมเพียงคนเดียวซึ่งเป็นช่างหลวงใน ยุคสมัยรัชกาลที่ 5 เพราะท่านเป็นเจ้ากรมช่างปั้นขวา ราชทินนามก็คือหลวงกะละไมนฤมิต ดังนั้น พระสมเด็จที่เกิดในช่วงสมัยสมเด็จโต กดพิมพ์ชิ้นพระ มาจากบล็อกของนายเหลี่ยมคนนี้คนเดียว จนถึงหลวงปู่มรณภาพ ถ้าให้คาดการก็อยู่ราวๆสักปี 2405 และ จนถึง 2415 บล็อกที่เกิดขึ้นจำนวนมากเกิดจากนายเหลี่ยมคนนี้คนเดียว ไม่มีช่างศิษย์หมู่คนไหน ไม่มีช่างชาวบ้านคนไหนไม่มีบล็อกไม้ไม่มีบล็อก อะไรสารพัดที่ทุกคนเอามาเล่าสู่กันฟังเป็นนิยายน้ำเน่า ดังนั้น พระสมเด็จวัดระฆังที่เกิดจากบล็อกของนายเหลี่ยมนั้นจะมีความคมชัดสวยงามและ ซุ้มที่เป็นซุ้ม ขององค์พระสมเด็จนั้นมาจาก จินตนาการของนายเหลี่ยมที่คิดถึง ครอบแก้วจริงๆที่เป็นครอบแก้วพระพุทธรูปในสมัยรัตนโกสินทร์ การแกะนั้น มันเกิดมาจากจินตนาการของนายเหลี่ยมซึ่งไม่ง่ายเลยที่จะ ใช้ฝีมือในการแกะเซาะ ลงบนเนื้อหินสบู่ ด้วย เครื่องมือที่มีความแหลมคม และนายเหลี่ยมก็ประดิษฐ์ทำขึ้นมาเอง ดังนั้นพิมพ์ก็จะคมจะตั้งจะชัด ตำแหน่งไหนเกือบทุกตำแหน่งขององค์พระพุทธรูป ที่นั่งอยู่บนฐาน3ชั้น พุทธลักษณะ ทุกสัดส่วน ทั่วองค์พระ ก็จะมีความคมชัดลึกไม่เหมือนพระ ปัจจุบันทั้งองค์ดารา องค์ของ เจ้าขุนมูลนายคนไหนก็ตามผมดูแล้ว รวมทั้งคณาจารย์หรือพระของเซียนดังทั้งหลาย ดูแล้วมันก็ไม่ใช่ บล็อกที่มาจากฝีมือของนายเหลี่ยม เพราะท่านจะทำพระสมเด็จขึ้นมาในลักษณะแบบนั้นเนี่ย ถ้าไม่ใช่บล็อกของนายเหลี่ยม มันจะออกมาลักษณะตามที่พวกท่านมีกัน ทั้งหลาย เกือบทั้งหมด เลยก็ว่าได้